สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายคาวบอยอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ทำการเรียบเรียงเกมที่น่าสนใจน่าเล่นมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมเสวที่มีตัวเอกเป็นผู้หญิงอยู่นะครับคืออย่างนี้ฮะคือมีเพื่อนๆที่เขาเป็นผู้หญิงนะครับเขาสนใจเกมแนวนี้บ้างแล้วเขาก็ขอผมมาว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมว่าช่วยรีวิวช่วยแนะนำเกมแนวนี้หน่อยนะครับเพราะว่าผู้หญิงเองก็เล่นเหมือนกันผมก็ตกใจนะว่าบ้าจริงไม่ทันได้คิดมาก่อนเลยเนี่ยกวนตีนเขาอีกขอโทษนะครับเอาเป็นว่าผมได้ทำการเรียบเรียงมาแล้วนะครับ8เกมด้วยกัน และตัวเอกเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย ก่อนที่จะไปเริ่มกันผมรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะ ส่วนใครที่อยากจะเห็นคอนเทนต์แนวไหนอยากให้ผมแนะนำเกมอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมจะมาอ่านแล้วก็ถ้ามันน่าสนใจผมจะจัดให้เบิ่มๆเลยแล้วกันนะครับ
我们今生注定是沧桑。
เราไปเริ่มกันที่เกมแรกอย่างเกม Contagion Crisis เกมนี้เนี่ยเคยมีเพื่อนๆเขาคอมเมนต์ให้ผมลองเล่นดูนะเขาแนะนำมาอย่างนี้ ผมก็ไปลองมานะครับ ปรากฏว่า โอ้โหสุดติ่งนะ แต่ต้องเตือนก่อนนะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปโหลดเล่นกันเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้ไม่ใช่ visual novel นะ เกมนี้คือ kinetic novel ซึ่งก็จะต่างจาก visual ตรงที่ว่าเล่นเป็นเส้นตรงเกมเนี่ยจะเหมือนกับให้คุณนั่งอ่านนิยาย เน้นอ่านเป็นหลักอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องทำใจให้ได้ก่อนนะก่อนที่คุณจะไปโหลดเล่นนะครับซึ่งเสน่ห์หลักๆของเกมนี้คือ setting ภายในเกมนะผมมองว่า setting ภายในเกมมีเสน่ห์มาก คือมันเป็นโลกหลังล่มสลายโลกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อีกทั้งสองสาวพี่น้องก็น่ารักมากๆนะ และน่าเอาใจช่วยมากครับ ซึ่งฉากอย่างว่าเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะและถึงขั้วสุดๆนะ รวมๆแล้วเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวซอมบี้นะครับ เกมถัดไปนี่คือเกม sinisistar นะครับ เป็นเกมที่จะเน้นเล่นเป็นหลัก ซึ่งเกมนี้ครับ เป็นเกมแอคชั่น 2 มิติที่เล่นยาก แต่ความเบิ่มเนี่ยก็มากเช่นกัน และถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่ชอบเกมแนว Hollow Knight เกมแนว Side Scrolling แบบเล่นยากๆ ผมบอกเลยว่าคุณอาจจะชอบเกมนี้มากๆเลย เพราะว่าเกมนี้เขาเน้นแนวนั้นจริงๆ ซึ่งเกมก็มีความยากภายในตัวนะ แต่ไม่ได้ยากถึงขนาด Hollow Knight นะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ภายในเกมมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง ถ้าใจคุณยังไม่พร้อมแนะนำให้ข้ามไปก่อนเลยนะครับ เกมต่อไปนะครับคือเกม Scumberry นะครับเกมนี้ผมมองว่าจุดเด่นของเขาคืองานภาพและ gameplay นะครับสองอย่างเนี่ยค่อนข้างเด่นครับงานภาพเขาก็จะเซ็กซี่แล้วก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะครับส่วนด้านของ gameplay เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ ภายในเกมเนี่ยก็ยังมีเสียงพากย์ด้วยนะทุกคนนะในเรื่องของงานพากย์ก็ถือว่าค่อนข้างเซ็กซี่นะครับใช้ได้เลยทีเดียวเชียวอีกทั้งภายในเกมยังมีระบบการอัปเกรดเลเวลอัปเกรดสิ่งของนู่นนี่นั่นนะครับผมว่าเรื่อง gameplay เขาค่อนข้างทำมาลึกพอสมควรครับในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะพอเล่นถูกๆไถๆได้นะเอา รวมๆง่ายๆเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่เล่นแก้เบื่อได้ดี เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมที่แบบว่าเน้นไปด้าน gameplay แต่ก็ยังพอมีเนื้อเรื่องให้เสพบ้างนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะมีแต่รายชื่อเกมที่ค่อนข้างจริงจังนะทุกคนนะซึ่งก็จะมีความหนักหน่วงในด้านอารมณ์ขอให้ทุกคนเตรียมใจกันนะครับซึ่งเกมถัดไปที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือเกม anna Exciting Affection นะครับจริงๆแล้วเกมนี้ดังมากๆนะครับแต่ผมจะรีวิวสั้นๆอย่างนี้ว่าเกมนี้ฮะเป็นเกมแนวคอร์รัปชันนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับว่าเกมแนวคอร์รัปชันนั้นคืออะไรให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับว่าเปลี่ยนให้ชีวิตคนคนหนึ่งจากที่เคยดีมาตลอดให้ย่ำแย่ให้เหลวแหลกเข้าใจง่ายๆแค่นี้ก่อนพอนะครับและเกมแอนนาเขาก็ทำคอนเทนต์ตรงนี้มาถึงมากๆนะครับด้วยความที่เกมเนี่ยเขานำเสนอในสไตล์ sandbox นะครับจึงทำให้เวลาเราเลือกตัดสินใจใดๆก็ตามเนี่ยเราจะรู้สึกอินมากยิ่งขึ้นเพราะเรามีอิสระในการเลือกนะครับแต่อีกข้อดีที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเสน่ห์ของนางเอกของเรานั่นแหละฮะดีไซน์ออกมาดีมากๆเลยผมไม่รู้ว่าเขาดีไซน์ออกมาได้ยังไง ให้นางเอกเราแบบมันดูน่าแกล้งดูหน้าแบบย่ำยีหน้าป่นปี้อย่างนี้นะครับ in game นะเฉพาะในเกมนะทุกคนนะวงเล็บใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวเข้าใจกันผิดเอาเป็นว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะน่ารักและก็เหมาะกับการเป็นนางเอกเกมแนวนี้จริงๆไว้ทุกคน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างที่ผมไม่พูดถึงก็ไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนเตรียมใจไว้บ้างจริงๆอาจจะมองว่าเป็นข้อสังเกตก็ได้มันก็ไม่ได้ข้อเสียอะไรขนาดนั้น ซึ่งข้อนั้นก็คือ sound effect ในเกมมันตลกมากเว้ยทุกคน sound effect ในเกมเนี่ยมันจะ feel แบบเดี๋ยวผมขึ้นเสียงให้ฟัง มันจะ feel แบบเนี้ยตลกมากเว้ยบางทีแบบซีนมันดราม่าอยู่มันก็เป็นแต่แนวแต่แนวแต่แนวอย่างเงี้ยมันก็แอบทำให้ผมหลุดบ้างนะครับจะอินจะอินก็หลุดหลุดกับ sound มึงนี่แหละอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าเกมนี้แม่งยอดเยี่ยมมาก และเหมาะแก่การเป็น starter pack สำหรับวงการคอร์รัปชันเลยนะทุกคนนะใครที่ยังไม่เคยเล่นแนะนำไปลองเล่นดูสักครั้งนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใช่ไหมครับมาถึงเกมนี้ฮะค่อนข้างที่จะลึกหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นสายโปรได้นะถึงจะสามารถอดทนเล่นได้นะครับซึ่งเกมนี้ครับมีชื่อว่า Tales from the Deep เหมาะสำหรับใครก็ตามครับที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในสายของคอร์รัปชันมาพอสมควรฮะเพราะว่าเขามีคอนเทนต์ที่ค่อนข้าง dark นะทุกคนนะ ถ้าใครที่ยังเตรียมใจไม่ดีผมไม่แนะนำให้ลองเล่นจริงๆ เพราะเกมนี้เขาเต็มไปด้วยคอนเทนต์สายมืดทั้งนั้นเลยทุกคนนะ และนอกเหนือจากความรุนแรงของเนื้อหานะครับอีกข้อดีหนึ่งที่ผมมองว่าก็น่ายกย่องก็คือเรื่องของงานภาพนะครับผมรู้สึกว่าหน้าของนางเอกนะค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆนะผมชอบด้วยนะหน้าสไตล์แบบฝรั่งอ่ะสายแบบสาวแหม่มอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยแบบฝรั่งจ๋าๆเลยทุกคนนะอยากให้ลองไปหาเล่นดูจริงๆครับสำหรับเกมนี้นะแต่ต้องย้ำอีกรอบนะครับมันค่อนข้าง dark นะเตรียมใจให้ดีนะครับสรุปสั้นๆแล้วนะครับเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะย่ำยีชีวิตใครสักคน หรืออยากจะ roleplay ว่าตัวเองกำลังโดนใครสักคนมาย่ำยีอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับเกมต่อไปครับอย่าง Beauty and the Thug เกมนี้จะค่อนข้างเบาๆสบายหน่อย แต่ก็ยังคงคอนเซปต์คอร์รัปชันอยู่นะครับซึ่งเกมนี้ฮะจุดเด่นของเขาคืองานภาพ ภาพเขาสวย render สวยนางเอกก็น่ารักสดใสนะครับแอนิเมชันภายในเกมก็ถือว่าลื่นไหลนะ แต่ที่สำคัญและมองว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของเขาก็คือความหลากหลายในด้านของรสนิยมนั่นเองครับ เพราะว่าเกมนี้ครับเขาเต็มเปี่ยมไปด้านนี้จริงๆนะไม่ว่าคุณจะชอบแนวไหน เขามีตอบโจทย์เกือบหมดเลยนะครับ อีกทั้งเกมนี้ยังเป็น sandbox ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไม่ชอบในการอ่านอย่างเดียวเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่าง enjoy ฮะเพราะเขามีอะไรให้เราทำเยอะสำหรับใครที่ไม่ชอบการฟาร์มนานๆเนี่ยเกมนี้เขาก็ใส่สูตรโกงมาแล้วนะครับสามารถเข้าไปใส่ไปใช้กันได้นะสรุปแล้วผมมองว่าเป็นเกมที่เล่นแก้เบื่อได้ดีเลยเกมนี้นะย่อยง่ายมากๆนะครับเกมต่อไปอย่างเกม Good Girl Gone Bad เนี่ยก็เลิศนะทุกคนนะใครที่ยังไม่เคยเล่น ผมว่าคุณควรไปหามาเล่นดูสักครั้งจริงๆเอาเป็นว่าผมจะรีวิวง่ายๆอย่างนี้ว่าเกมนี้นะครับเขาให้ความสำคัญต่อ choice ของผู้เล่นมากๆนะครับการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องแบบเห็นได้ชัดเลย อีกทั้งเกมยังให้อิสระในการเล่นที่สูงมากๆครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้หลาย route แล้วก็มี replay value ที่สูงตามมาด้วยนะครับส่วนด้านของ dialogue กับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถูกเขียนมาอย่างดีทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอ่านง่ายสบายคล่อง เนื้อเรื่องเองก็น่าสนใจและน่าติดตามนะครับอีกข้อดีหนึ่งที่ผมมองว่าไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของลายเส้นนะครับทุกคนนะงานภาพเขาเนี่ยจะมีสไตล์ความเป็น comic การ์ตูนฝรั่งอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณชอบสไตล์ลายเส้นแบบนี้โอ้ยผมว่าคุณลองโหลดมาเล่นเลย คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อีกข้อดีนึงอะผมแถมให้เป็นโบนัส คือเกมเนี่ยเขาจบบริบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมารออัปเดตให้มันเสียเวลาให้ปวดหัวเล่นนะครับ เอาเป็นว่าคุ้มมากๆฮะหาซื้อหาเล่นกันได้เลย และมาถึงทีเด็ดของคลิปนี้เลยนะครับ เป็นเกมที่น้องผมคลั่งมากแม่งแพร่มอยู่แต่เกมเนี้ยคือแบบพี่ครับมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต้องลองเล่นดูสักครั้งนะครับ ผมก็ไปลองเล่นมาละ และผมก็เกลียดที่จะต้องยอมรับอย่างนี้ว่าเกมเขาดีจริงๆเว้ยทุกคน ซึ่งเกมที่ผมกำลังพูดถึงนั้นก็คือเกม Step of Debauchery นั่นเองฮะเป็นเกมแนว Corruption Sandbox ที่นางเอกสวยมาก render เองก็สวยเหมือนกันแอนิเมชันก็สุดติ่งมากๆ คือมันลื่นไหลมากแทบจะไม่รู้สึกว่ามัน loop เลยนะครับสุดจริง ๆ และอีกโบนัสที่ผมมองว่าเอ้ยแม่งน่าจะซูฮกเขาก็คือเรื่องของ Sandbox นะครับคือเขาทำระบบ Sandbox ได้ออกมาแบบเล่นง่ายมากอ่ะมันเข้าถึงง่ายมันย่อยง่ายมาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าซ้ำซากด้วยนะครับทีเด็ดจริงๆของเกมนี้คือเทคนิคในการ build up ของเขานะครับเจ้าของเกมเขาแบบเก่งอะไรขนาดนี้เขา build เก่งมากเลยเว้ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือฉากเสียวแต่ละฉากนะมันถึงอารมณ์มากๆไว้ทุกคน ในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ติครับเพราะว่าพล็อตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคลาสสิกอยู่แล้วนะครับพล็อตก็คือสามีของนางเอกเราเนี่ยเขาติดหนี้นะครับนางเอกก็เลยต้องหาทางทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยใช้หนี้ให้สามีของเธอนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคอร์รัปชันนั่นเองนะทุกคนนะและเพื่อนผมก็ย้ำมานะครับว่าโอ้โหเกมนี้นะอัปเดตถี่มากใครที่กด Patreon เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มไม่มีเสียดายตังค์แน่นอนก็น่าจะเป็นอีกข้อดีหนึ่งที่ผมว่าน่ายกย่องนะเพราะว่าเขาอัปเดตเก่งนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับไปลองดูสักครั้งเถอะตอนแรกผมก็ขี้เกียจลองอ่ะมันบิ้วเกินอ่ะเพื่อนผมอ่ะมันแบบเฮ้ยดีมากเลยดีอย่างงู้นเลยครับพี่แต่พอผมเปิดใจลองเล่นดูก็เอ้ยไม่ผิดหวังจริงเว้ยอยากให้ทุกคนไปลองเล่นดูสักครั้งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะสำหรับเกมที่มีตัวเอกเป็นผู้หญิงเนาะก็หวังว่ามันจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของเพื่อนๆที่เข้ามาขอให้ผมทำคลิปรีวิวเกมแนวนี้นะครับส่วนตัวแล้วคาวบอยก็ไปลองเล่นมาก็ปรากฏว่าก็แซ่บทุกเกมเนาะก็หวังว่าจะถูกใจ เพื่อนๆทุกคนนะครับซึ่งหากว่ามีตรงไหนที่คาวบอยพูดผิดไปยังไงเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาติมาเตือนกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะส่วนวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนเนาะ